สวัสดีครับครัวลุงโต๊ดนะครับ วันนี้มาอัปเดตวันที่2นะครับผม ตอนนี้คือช่าง เลาะไอ้กระเบื้องที่ผนังออกไปแล้วนะครับผม ยังเหลือด้านบน อันนี้เดี๋ยวต้องทุบนะครับ ด้านบนที่นะครับ ช่องนี้คือจะเอาออกให้หมดเลยณตอนนี้คือ เอาผนัง กระเบื้องที่เป็นผนังครับผมเอาออกหมดแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม มาดูกันครับ นี่ก็จะเป็น ผนังกระเบื้องเก่าอันนี้เป็นอิฐบล็อกเก่านะ เขาก็เอาออกหมดเลย ทุบข้างล่างครับ เดี๋ยวพื้นนี่น่าจะ แยกออกหมดเลยนะครับ ความคืบหน้าของครัว วันที่2นะครับ ไม่ใช่วันที่2ดิ ต้องบอกว่าเป็นวันแรกของการเริ่มก่อสร้างนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เดย์1คือเราเริ่ม ขนของ เก่าพวกตู้ กับข้าวอันเก่าที่มันผุพัง เราขนออกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือช่างเริ่มเข้าวันที่1นะครับผม เป็นวันที่1ของช่างที่เริ่มเข้ามาดำเนินการนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวพรุ่ง เห็นทางช่างเขาแจ้งว่าพรุ่งนี้จะทุบเนี่ยครับด้านบน เลาะด้านบนนี้ออกหมดเลยครับผม นี่ครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับผมเดี๋ยวยังไงถ่ายอัปเดตให้ดูทุกวันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมมารอดูครัวลุงโต๊ะโฉมใหม่นะครับผม ดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์ sink เราจะทำเป็นเคาน์เตอร์ sink ตรงนี้เลย เป็น sink ล้างจาน ที่คิดไว้คือจะทำ sink ล้างจาน แนวนี้นะครับส่วนแนวนู้นเราจะทำเป็นเตาแก๊ส ทำครัวเตาแก๊สฝั่งนู้นเลยเวลากระเด็นเราจะได้ติดฝั่งนู้นทีเดียว ฝั่งนี้ก็จะทำเป็น sink เป็นฝาปิดข้างล่างนะครับ เป็นประตูปิดไม่เป็นฝาปิดเป็นประตูปิดด้านล่างนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็อาจจะเป็นวางเครื่องซักผ้าวางตู้เย็น อะไรจะอยู่โซนนี้นะครับผมรอดูครับผม เจอกันEP 2ของช่างที่เข้ามาดำเนินการนะครับผม สวัสดีครับ